โค้ชมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทย นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน และยืนยันข่าวดีเมื่อธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายกัปตันทีม พร้อมเป็นหนึ่งในตัวเลือกลงสนาม ในการพบกับเกาหลีใต้ในวันพรุ่งนี้ ทางด้านมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ เปิดเผยว่า พรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ยากแน่นอน แม้เราจะกลับมาได้เปรียบในเรื่องของสภาพอากาศและเสียงเชียร์ แต่เกาหลีใต้ก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มีภาพรวมที่เหนือกว่า แต่ในฐานะที่เราได้เล่นในบ้าน ก็ยังเชื่อในพลังศรัทธา และเชื่อในพลังการเชียร์ของแฟนฟุตบอลชาวไทย ว่าจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของเราเช่นกัน ทีมชาติไทยมีโปรแกรมพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ในวันที่ 26 มีนาคม เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี และยูทูบช้างศึกออฟฟิเชียล และเฟซบุ๊กช้างศึกออฟฟิเชียล